ในสถานการณ์ที่เรามีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ หมื่นห้า หมื่นห้า ต่อมาก็ หมื่นสี่ พรุ่งนี้เรายังเดาไม่ถูกเลยค่ะว่าจะไปตัวเลขไหนเนี่ยนะคะ แต่ว่าจำนวนของผู้ที่เป็นผู้ป่วยอาการหนัก ผู้ป่วยที่ใส่ท่อหายใจเนี่ยนะคะ ท่อช่วยหายใจเนี่ยยังมีจำนวนค่อนข้างสูงนะคะ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่มากพอสมควร ผู้ป่วยใหม่ที่เข้ามายังต้องหาเตียง ยังต้องหาที่ที่จะเข้าทำการรักษาดังนั้นนะคะ เมื่อป่วยแล้วเนี่ยยังไม่มีที่รักษา ดังนั้นก็พาไปที่ศูนย์พักคอยกันก่อน ก็ต้องหาที่ในการที่จะมาทำเป็นศูนย์พักคอยเพื่อรอรับการรักษา ดูด้านของกรุงเทพมหานครเตรียมการในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง ผู้ว่าอัศวินค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เล็งที่จะปรับเอาตู้นอนของรถไฟนะคะ จะเอาตู้นอนของรถไฟเป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดสีเขียว สองร้อยสี่สิบ เตียงแล้วก็จะไปต่อเติมระบบน้ำไฟให้เพียงพอเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยเพิ่มนะคะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ไปที่โรงซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า สถานีกลางบางซื่อ เพื่อจะใช้เป็นศูนย์พักคอยส่งต่อผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเขียว แล้วก็บอกอย่างนี้นะคะว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อแห่งใหม่ไว้รองรับ ผู้ป่วยโควิด สีเขียวที่ยังไม่มีอาการในพื้นที่กรุงเทพ จากการสำรวจเบื้องต้นก็จะใช้รถไฟตู้นอน สิบห้า โบกี้ โบกี้หนึ่งเนี่ย สิบหก เตียงค่ะที่จะใช้รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เตียง และจำเป็นต้องมีการปรับสภาพภายในโบกี้ให้มีความเหมาะสมจากเตียงนอนสองชั้นก็ปรับมาให้เหลือชั้นเดียวแล้วก็ติดมุ้งลวดบริเวณหน้าต่างติดตั้งระบบน้ำแล้วก็ไฟจะได้เอามาใช้ได้นะคะ พร้อมกันนี้ก็จัดสร้างห้องน้ำห้องสุขาภายนอกโบกี้เพิ่มเติมจะได้เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยรวมทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็จะได้ขอความอนุเคราะห์จากกระทรวงมหาดไทยให้ยกเว้นการจัดเก็บค่าไฟและค่าน้ำเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระรฟท.โดยคาดว่าจะสามารถเปิดรับผู้ป่วยได้ภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม แสดงว่าใช้เวลา อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะในการที่จะปรับต่างๆเหล่านี้ไม่กี่วันก็สามารถนำเอามาใช้ได้ อันนี้ก็ต้องทันท่วงทีเพราะว่าผู้ป่วยทยอยเข้ามาทุกวันนะคะภาพรวมของการฉีดวัคซีนตอนนี้กรุงเทพมหานครสามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนได้แล้วกว่าร้อยละหกสิบของประชากรทั้งหมดและคาดว่าจะฉีดได้ครบร้อยละเจ็ดสิบตามเป้าหมายที่กำหนดในเร็วๆนี้ซึ่งก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชน แล้วก็หากว่าได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขมาเพิ่มเติมทั้ง ยี่สิบห้า หน่วยฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานครก็พร้อมในการให้บริการประชาชนต่อไปด้วยนะคะ
ครับต้องเร่งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น แล้วก็วันนี้เนี่ยจากการที่แถลงออกมาของสบคเองก็มีคลัสเตอร์ใหม่ อยู่ในพื้นที่นะครับ ทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยท่านผู้ชมนะครับพี่จิครับ โดยวันนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ต้องจับตาเนี่ยห้าคลัสเตอร์ในห้าจังหวัดรวมสองร้อยห้ารายด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ทั้งโรงงานทั้งแคมป์ก่อสร้างแล้วก็ทั้งตลาดด้วย ซึ่งก็คือชลบุรีนะครับ พื้นที่เกาะจันทร์แคมป์ก่อสร้าง สิบเจ็ด ราย ที่ฉะเชิงเทราพื้นที่เมืองฉะเชิงเทราเป็นบริษัทชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยี่สิบสอง ราย ที่ระยองเนี่ยพื้นที่บ้านฉาง เป็นแคมป์ก่อสร้าง สี่สิบสี่ รายด้วยกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์ที่หัวหิน
ค่ะ
เป็นแคมป์ก่อสร้าง หนึ่งร้อยเจ็ด ราย ขอนแก่นครับ พื้นที่เมืองขอนแก่นเลย ที่ตลาดศรีเมืองทองเนี่ย สิบห้า ราย ขณะที่ก็ยังมีรายงานการพบคลัสเตอร์เก่าอย่างต่อเนื่องอยู่ในจังหวัดต่างๆ อย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ยยังมีโรงงานอาหารกระป๋อง สาม แห่ง มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มอยู่ หกสิบเจ็ด ราย รวมยอดสะสมก็ สามร้อยเจ็ดสิบ แล้ว ฉะเชิงเทรานะครับ โรงงานเสื้อผ้าผู้ป่วยใหม่ สี่สิบสอง ยอดสะสม สามร้อยเก้าสิบสาม บริษัทชิ้นส่วนยานยนต์มีผู้ป่วยใหม่อีก สิบเจ็ด ยอดสะสมอีก สามสิบเก้า นอกจากนี้เนี่ยนะครับ คงอ่านได้ไม่ทั้งหมดนะครับ ยังมีที่ระยองด้วย ปทุมธานีก็มีสระบุรีก็มีสุพรรณบุรีนะครับ โรงงานแปรรูปไก่อย่างเงี้ย ลพบุรีนะครับ
อืม
ก็มียอดสะสมกันเพิ่มขึ้นอยู่เนี่ย ทีนี้ก็จะต้องเฝ้าระวังด้วย สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เอาล่ะ วันนี้เนี่ยสบครายงานมาชื่นใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ บอกว่าไม่พบคลัสเตอร์ใหม่ อ่ะ วันนี้ไม่มีเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังมีคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แห่ง แล้วก็ยังมีกลุ่มต้องเฝ้าระวังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดแคมป์ก่อสร้าง แคมป์ที่พักคนงาน บริษัท สำนักงาน ธนาคาร ชุมชน โรงเรียนทหาร ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ โรงงาน มูลนิธิ แม้กระทั่งไปรษณีย์ โอ้ถามว่ายังเหลือที่ไหนอีกไหมครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อีก ยี่สิบแปด แห่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มเฝ้าระวังที่ไม่พบผู้ป่วยใหม่ใน สิบสี่ วัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคมป์ก่อสร้าง แคมป์ที่พักคนงาน บริษัทเสื้อผ้า ชุมชนโรงปูนนะครับ ตลาดหนองจอก โรงงานผลิตอาหาร เคหะคลองจันทน์ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งวันนี้เนี่ยนะ ความคืบหน้าล่าสุดของสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครเอง หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ กรุงเทพตอนนี้เนี่ยฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วยัง
อืม
เพราะว่ามีการระดมฉีดกันมาถูกไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโครงการไทยร่วมใจก็เริ่มนัดคนที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยให้มาฉีดเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ท่านก็บอกนะครับว่าภาพรวมการฉีดของกรุงเทพมหานครขณะนี้ สามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนได้แล้วกว่าร้อยละหกสิบของประชากรแล้วนะครับ โอ้โห
อืม
ใกล้ได้ภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะฮะพี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะฉีดได้ครบร้อยละเจ็ดสิบ ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในเร็วๆนี้
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชน โดยหากได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขมาเพิ่มเติม ทั้ง ยี่สิบห้า หน่วยฉีดของกทม.ก็พร้อมให้บริการประชาชนต่อไป
ค่ะ อืม
มีหลายๆศูนย์ฉีดของกรุงเทพนะครับ ที่ก็ได้รับเสียงชื่นชมมาจากพี่น้องประชาชนว่ามีระบบการบริหารจัดการที่ดี แล้วก็สามารถเข้าไปนะครับ
อืม
ได้รับความสะดวกสบายในการฉีด แล้วก็ไม่แออัดเลย
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมในการ
อืม อืม
ทำงานของศูนย์ฉีดที่กทม.ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าเราจะไม่มีการเบรกพักเลยค่ะ คุณผู้ชม ท่านใดก่อนดูข่าว เป็นอันว่าถ้าเรา work from home กันเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่อง non stop เลยนะคะ
อ่า
เข้าห้องนงห้องน้ำอะไรกันก็ให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
<chuckles> นะคะ หรือจะลุกไปดื่มน้ำอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะรายงานกันแบบยาวๆ
อ่า
ไปอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมก็อยู่เป็นเพื่อนกับเราด้วย แจ๊คคะ ดูสิแสดงความคิดความเห็นกัน โอ้โห นี่เป็นเหมือนกับ
คับคั่งเลย
new normal นะ ที่เราก็ปรับกัน บางท่านบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
เราปรับกันไปตามสถานการณ์ ถ้าหากว่าทุกท่านเห็นเราสองคนยังทำงานเป็นปกติเนี่ยนะคะ แสดงว่าเรายังปลอดภัยกันดีอยู่ อย่าให้เราหายหน้าไปเลยนะ เราจะมาในรูปแบบไหนก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด แจ้งผลการรับชมให้เราได้ฟังกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้เราต้องพยายามที่จะปรับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเรากันทุกๆคน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะทนคิดถึงคุณผู้ชมไม่ไหวนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยกันไป หลายท่านก็แสดงความห่วงใย บางท่านก็บอกว่า work from home ทำข่าวดีจ้านะคะ บางท่านบอกว่าเห็นแล้วอยากนั่งรถไฟจัง บางคนอาจจะคิดถึงวัยเด็กก็ได้ใช่ไหมคะ นั่งรถไฟไปเที่ยว นั่งรถไฟไปบางคน เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่เขาพูดถึงรถไฟนะคะ คุณผู้ชมแล้วเขาทำข้าวผัดกันเนี่ย ที่มันเป็นข้าวผัดแล้วมีใส่ซีอิ๊วดำด้วยเนี่ย เขายังพูดถึงว่ามันคือข้าวผัดรถไฟนะนะ มันมีเสน่ห์นะ แล้วมันก็มีความทรงจำแบบนี้แหละนะคะ หลายท่านก็เลยพอเห็นตู้รถไฟปุ๊บ อยากนั่งรถไฟขึ้นมาทันที แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนนะคะ เอาไว้ให้ปลอดโปร่งโล่งสบายไร้โควิด แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางท่องเที่ยวกันก็แล้วกัน